สวัสดีครับวันนี้ผมมีพญาครุฑมาให้ดูนะครับ ปีกกว้างเก้านิ้วนะครับสูงสิบนิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นแบบ ห้อยนะครับ ติดกับบ้านได้นะฮะติดกับบ้านทำด้วยแร่เหล็กน้ำพี้นะครับมีอยู่สองสีนะครับ นี่นะฮะแบบนี้ นี่นะฮะ ทำด้วยแร่เหล็กน้ำพี้นะครับเป็นมวลสารแร่เหล็กน้ำพี้นะฮะปราบคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับแล้วก็พญาครุฑเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงความเจริญนะครับโชคลาภนะครับองค์สวยนะฮะดูซิกแพคมีครบนะฮะ นี่นะครับ ก็หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบูชานะครับแล้วก็มีตัวนี้ให้ไปด้วยนะครับใครจะเอาไปใส่กรอบก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปติดฝาผนังก็ได้นะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะอย่างนี้นะ นะครับองค์ใหญ่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับผมนี่ สวยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ก็มีสัญลักษณ์คำว่าแร่เหล็กน้ำพี้นะครับ โอเคใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่ YouTube ได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาเบอร์โทรผมก็ได้นะครับผมเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะครับระบุสีให้ผมด้วยนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับ ติดบ้านนะครับ สวยงาม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็กดติดตามกันเรื่อยๆนะครับจะมี มีพระมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเอาไปใส่กรอบได้นะครับใส่กรอบ ใส่กรอบก็เพิ่มมูลค่าได้ นี่นะฮะ สนใจทักนะครับ สวัสดีครับ